ค่ะเมื่อก่อนก็ทำเป็นนางโชว์ที่โรงละครที่พัทยาค่ะ แล้วก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เหมือนกันค่ะทำงานเป็นนางโชว์เหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนเรียนเอกนิเทศศิลป์ค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ เป็นเรียนศิลปกรรมค่ะ ศิลปกรรมโดยตรงแล้วก็ ยังไม่จบค่ะ เหลืออีกแค่หนึ่งเทอม แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นการปิดเทอมหกเดือนค่ะ ไปหางานทำเพื่อฆ่าเวลา แล้วก็ได้ไปเป็นนางโชว์ เป็นนักแสดงที่โรงละครแห่งหนึ่งที่พัทยาค่ะ ทำอยู่ตรงนั้นประมาณหนึ่งปี แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เป็นนางโชว์เหมือนกัน ในที่นางโชว์ก็คือการแต่งตัวสวยๆ การร้องเพลงแต่เป็นการ lip sync อะค่ะ การเต้นโชว์ คือทุกคนจะมองว่าสาวประเภทสอง จะมีความสามารถด้านการเต้นโชว์ เราจะเป็น role model ทางด้านนี้อยู่แล้วอะค่ะ นี่คือการดึงศักยภาพของพวกเราออกมา คือจริงๆมันก็เป็นการทำงานที่ไม่ตรงสายอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นคนละอย่างกันกับที่หนูเรียนมาอยู่แล้วอะค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะ เกิดสถานการณ์โควิดทำให้หนูไม่สามารถเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศได้ นี่จึงเป็นปัญหาที่ หนูไม่ทันได้ตั้งตัวรับมือกับมันค่ะ หนูไม่มีทางเลือก หนูไม่มีงานทำเลย จน ผ่านมาถึงวันนี้ค่ะ หนูมีโอกาสได้มาทำงานที่อ้วนกลม มันเป็นการเจอ community ใหม่ค่ะ จริงๆแล้วอ้วนกลมก็เป็นเกี่ยวกับการ งานศิลปะหลายแขนงค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นการต่อยอดที่ตัวเองร่ำเรียนมาแต่ จะเป็นการต่อยอดที่ตัวเองเรียนมา พอมาสัมผัสจริงๆอะค่ะ มันเป็นการการเรียนรู้เหมือนเพิ่มแขนงวิชาอื่นเข้ามาค่ะ ในแต่ละวันที่หนูมาทำงานที่นี่นะคะ หนูกล้าพูดเลยค่ะ ไม่ ทำงานซ้ำกันแค่ประมาณหนึ่งอย่างแค่สองวันเองค่ะ คือที่นี่ทำงานไม่ซ้ำกันเลยอะค่ะ เราจะมีงานต่างๆ มากมายให้เราทำเป็นงานที่สนุกค่ะ อาจจะเหนื่อยบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ก็เป็นงานที่สนุกมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะมาทำงานที่อ้วนกลมนะคะ แล้วทำให้หนูช่วงนั้นหนูจิตตกมาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำ เหมือนคนจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยอะค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยเห็นทักประกาศทาง Facebook ค่ะ ก็เลยลองสมัครดู จริงๆแล้วเคยมาที่อ้วนกลมก่อนหน้านี้แล้ว ได้มาสัมผัสอาจารย์เนตร แล้วก็สัมผัสที่นี่ค่ะ เราเรารู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ หนูคิดว่า งานศิลปะมันคืองานที่หนูชอบค่ะ หนูคิดว่าหนูต้องทำได้ดี แล้วหนูมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะทำงานนี้ค่ะ หนูจะใช้ศิลปะพัฒนาตัวเองจนเป็นอาชีพ หนูคิดว่าสิ่งสิ่งนี้จะทำให้หนู มีอาชีพที่เราดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับหนูเราก็อยากให้กำลังใจคนที่กำลังตกงานนะคะว่า เรา ต้องสู้ค่ะ เพราะว่า อย่างที่ที่เห็นตัวหนูนะคะ หนูเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที หนู ในภาษาที่เราเรียกกันคือหนูเป็นกระเทยค่ะ แน่นอนแล้วว่าจุดยืนของหนูมันน้อยกว่าผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้ว แต่หนูก็ยังสู้ค่ะ หนูเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจความมุ่งมั่น และผลสำเร็จมันจะเป็นฝ่ายที่เดินมาหาเราเองอะค่ะ ขอให้ทุกคนสู้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชื่อเอียวนะครับ เมื่อก่อนผมเรียนมหาลัยนี่แหละครับซิลแล้วก็จับทหารติดอยู่ที่ค่ายสุรนารีครับโคราชครับ พอจับทหารติดเป็นทหารได้สองปีใช่ไหมครับ ตอนแรกออกมาผมว่าจะเรียนต่อ แต่คราวนี้พอเจอโควิดปุ๊บ มันก็เลยเรียน <laughs> เรียนเรียนต่อไม่ได้เพราะว่ามันต้องเรียนออนไลน์ผมก็เลยว่า ออกมาหา งานทำดีกว่าครับ ช่วงโควิดนี้นะครับก็คือผมไปสมัครงานไว้หลายที่ไปสมัครร้านสะดวกซื้อร้านดังๆก็ หลายเดือนเขาก็ยังไม่เรียกครับ ก็ตั้งแต่ที่มาทำงานอ้วนโกแฮปปี้ฟาร์มใช่ไหมครับก็วันแรกผมก็ได้ออกไปสอนกับอาจารย์ครับไปสอนตอนนั้นอาจารย์แกรับสอนประมาณสามวันครับ ไปไปวันแรกปุ๊บ <laughs> ผมก็มึนเลยครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ทันได้รู้อะไรเลยครับเพราะว่าแกไปสอนแบบเกี่ยวกับการย้อมผ้าอย่างนี้ครับอันนี้ผมก็ไม่เคยย้อมผ้ามาก่อนครับใช่ครับแล้วก็ ไม่เคยย้อมไม่เคยย้อมผ้ามาก่อนบางทีก็มีคนมาถามอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับ <laughs> นั่นแหละครับมันก็ได้ทำอะไรหลายอย่างครับก็เป็นผู้ช่วยแกเป็น ผู้ช่วยผู้ช่วยเรื่องย้อมผ้าแล้วก็ ผู้ช่วยเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ ตอนนี้ก็งานหลักๆของผมก็ เป็นผู้ช่วยเรื่อง เรื่องการถ่ายภาพครับถ่ายภาพแล้วก็พวกเทคนิคเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ต่างๆครับพวกวิดีโอพวกอะไรครับครับก็จริงๆผมก็ชอบชอบทางนี้ด้วยแหละครับก็เลยศึกษาด้วยเพราะมันเหมือนเป็นความรู้ใหม่เลยครับเป็นประสบการณ์ใหม่ใช่ครับ ครับ อย่าเพิ่งเลือกงานดีกว่าครับคือมีอะไรก็ทำไปครับบางทีเราอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากจากตรงนี้ก็ได้ครับตรงที่ว่าเราบางทีเราแบบ เราว่างงานอย่างนี้ครับบางทีเราแบบหยิบจับอะไรเงี้ยเออเราไม่เคยจับมาปุ๊บ เราก็ลองมาจับดูเผื่อเราอาจจะชอบเราอาจอาจจะได้เป็นแบบแนวทางใหม่ สำหรับในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเจอปัญหาไอ้ว่างงานครับก็ ช่วงนี้ก็อย่าไปเลือกงานมันเลยครับเพราะว่าบางทีงาน ที่เราไม่ชอบเราอะเราอาจมาทำอย่างเงี้ยปุ๊บเราอาจจะชอบครับอาจจะชอบแล้วแบบอาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับในให้มาพัฒนาเราในต่อไปครับ สำหรับคนที่ตกงานอยู่นะครับ ก็อย่ามองว่ามันเป็น อย่ามองว่ามันเป็น ปัญหาครับ ก็คล้ายๆว่า อย่ามองว่าเป็นปัญหาก็คือ ให้เราแบบคิดคล้ายๆว่าให้คิดคิดใหม่ครับ คิดใหม่ว่า ช่วงนี้เราตกงานอยู่เงี้ยเราก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆปุ๊บเพื่อจะได้มาทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ พัฒนาตัวเองในช่วงที่มันเป็นสถานการณ์ที่แบบคนตกงานอะไรอย่างนี้เยอะๆ ก็พยายาม เหมือนแบบทำงานอยู่บ้านแบบอยู่ว่างๆแล้วเราทำอะไรเงี้ยเราเห็นเราอยากทำอะไรปุ๊บเราก็ลองทำดูครับค้นหาดูครับครับผมก็สู้ๆครับครับ